สถานการณ์ตัวอย่าง ที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาในภาคเรียนที่ 2
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่นิดได้รับภารกิจไปปลูกต้นไม้ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะทุกคน โดยมีงบทั้งหมด 300 บาทในการซื้อสินค้าที่จำเป็น เด็กๆพร้อมไหมคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้พี่นิดได้นำเงิน 300 บาทมาซื้อสินค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยพี่นิดแยกสินค้าว่าชิ้นไหนจำเป็นและชิ้นไหนไม่จำเป็นเนาะสำหรับการไปปลูกป่าวันนี้ค่ะ ชิ้นที่ 1จำเป็นหรือเปล่า ต่อไปทุกคนยากันยุงค่ะ และนี่น้ำดื่ม ชิ้นสุดท้ายก็คือผงซักฟอก ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้คะ ทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจในการปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ภารกิจสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือ จะต้องทานอาหารมื้อเที่ยงที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคนี้เท่านั้น
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น แล้วพบกันในห้องเรียนนะคะ